จะเล่นตัวจะสู้
โอ้ตัวจะจ่อยนะ
ไปเยี่ยมน่ารักน่ารักแค่นี้ ไปน่ารักนะ ว่าอย่าเห็นหน้าโหดที่ล่ะฉันว่าน่ารัก เอาอุ้ย
ฮัลโหล
สุดยอดมากเมื่อคืนนะ เมื่อยบ่ว่าไอ้สอบสมอง
เมื่ออยู่ก็เตือนกัน อุตส่าห์บอกอยู่ให้ป๊อปเป็นคนเตือนไม่เตือน
วันนี้เราเตรียมเพลงมาร้องเยอะมากครับ
เอา
อะไรเอ่ย
สุดยอดแล้วแต่ว่าด้วยความสนุกเราก็เพลิน
สนุกสนุก
อะไรนะ
อู้เล่นดีมากเมื่อคืน
สนุกมาก
อ่ะพูดอะไรหน่อยได้ไหมเมื่อคืนสำหรับงาน
ก็เหนื่อยสนุก
ไม่พี่
แต่สนุกนะ
เขาชมมากเลยนะงานเมื่อคืนนี่
สนุกสนุกพี่ FC ในร้าน
เออ
โอ้ถ้าอยู่ในร้านหรือหน้างานเนี่ยคนเต้น
อืม
ตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ
เออแต่ว่า
ดีดีผมบอกผมไปสารแลสดอยู่ว่ารอบที่ผมไปงานเดี่ยวมันบอกให้ผมโดดน้ำผมก็บอกให้มันโดดเวทีสิมันไม่โดดเวที
อ่า เอออะไรวะ
เออมันบ่มีคนเตือนว่ะหมายถึงบ่มีคนบอกแล้วเอาไปเขามาเม่นว่าให้โดนเวทีแบบ
อ๋อ
เสียดายไม่งั้นกูโดดเลยเมื่อคืน
ไม่ได้ระบุเงินนะ ไม่ได้ระบุเงิน โดนลบเฉยๆให้มึงเก็บขาได้เลย
แหวนมันร่วงมันร่วงมันกูเรียกเพื่อนอ่ะ
ว่า อะไร
มันบอกว่ายุดได้แล้ว ไปไม่ได้มารับขวา
แต่ก็ชื่นชมครับ
แล้ววันนี้ก็
เริ่ม แม่นขึ้นเก่งขึ้นมาก เห็นสองงานแล้วแบบปังมาก คนเต้นแล้วสองงานแล้ว <laughs> เสียงจาระจะพึกดอกทีหนึ่งก็มัน เมื่อคืนนี่ก็มันวันนี้อีกวันนี้ก็มัน
วันนี้สิ วันนี้จะเน้นเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ทางการพูด
หืม
เดี๋ยวมาดูทีมงานว่าเขาจะวางแผน
อืมอืมอืม
ทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์แต่จะเน้นไปทางทอล์กโชว์เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ
อืม
ไปบอกโดนจ้ะ
โอเค